สวัสดีชาวราชาอาสานอกนะครับผม วันนี้เปิดร้านแล้วครับ สำหรับอะไหล่ Yamaha TZR VR TZM นะครับ อะไหล่จุกจิกอะไหล่ service นะครับ อะไหล่ rare item พอมีให้บริการนะครับผมนี่จุกจิก อันนี้สวยงามนะครับ เป็นฝาคลัตช์เอ้ยไม่ใช่ฝาจานไฟแบบเจาะสายอะคริลิกนะครับ เป็นฝาแท้ใหม่ทำนะครับ แท้ใหม่ทำนะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ มุมแรงครับชุดสีพวกนี้เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ แฟริ่งนะครับ อยู่ข้างบนนู่นนะครับ เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ อันนี้ของ TZM นะครับ เป็นบังโซ่ พวกอะไรจุกจิกพวกนี้ก็มีครับนี่ อันนี้พวกอะไร rare item ครับ ขายเป็นบางตัว อันนี้พวกอะไรจุกจิกครับ นี่ น็อตแผงคอโบแฮน น็อตไล่ลมเบรก น็อตคันสตาร์ทน็อตสเตอร์หน้านะครับ ชอบหลุด นะครับ น็อตคันสตาร์ทก็มีอยู่ครับนี่ เอ่อน็อตฝาครอบ น็อตขันยึดจานไฟ นะครับนี่ ขันยึดแม่เหล็กจานไฟ ลูกสูบก้านสูบ VR สอง เจ เค ก็ยังมีอยู่ พวกอะไรจุกจิกเฟืองวัดไม้ ที แซด ที แซด เอ็ม นะครับ อันนี้ก็เป็น ไฟหน้า TZM เอ้ยไม่ใช่ไฟหน้า VR จุกจิกจุกจิกครับ พวกบูทรองยางรองต่างๆ ก็ยังมีอยู่นะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่างเช่นพวกนี้ครับ ระบบดันคลัตช์นะครับ พวกตัวตั้งพวก แหวนรองน็อตรองอะไรต่างๆนะครับ ดูในซีล ซีลสตาร์ทนะครับนี่แท้ใหม่ ยางรองมอเตอร์วาล์ว แท้ใหม่นะครับยางรองแฟริ่ง ยางรองแฟเอ้ยนี่นะครับ ยางรองแฟริ่งต่างๆนะครับนี่ ยางรัดกล่องไฟนะครับ ยางรัดกล่องไฟมีสเตอร์หน้านี่ครับ สเตอร์หน้าแท้ใหม่นะครับ แล้วก็สเตอร์หลังอันนี้ชิวหน้า TZR สเตอร์หลัง TZR VR TZM มีหมดนะครับ แท้ใหม่นะครับ อันนี้ TZM นี่ครับโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นคันสตาร์ท TZM คันสตาร์ท TZM คันสตาร์ท TZR แท้ใหม่ นี่นะครับ TZM ก็แท้ใหม่นะครับ ของ rare item ยางกันกระชากนะครับ น็อตขันชิวหน้าก็มีครับ พวกนี่ชุดชุดแฮปปี้มิวชุดขายดีก็ชุดซ่อมวาล์ว ชุดซ่อมวาล์วก็ ขายดีจะหมดแล้ว ประมาณนี้ครับ นี่มาดูอะไร rare item อันนี้ผลงานที่ผมเอารถไปประกวดนะครับ นู่น ผลงานก็สี่ถ้วย แต่ว่าอีกสองถ้วยยังไม่เอามา อันนี้ rare item ครับ ขายเป็นบางตัวนะครับ บางตัวก็ไม่ขายครับ เพราะมันหายาก ประเก็นต่างๆ แท้ก็มีนะครับ ประเก็นต่างๆ แท้ ประเก็นตีนเสื้อ ประเก็นปั๊มน้ำเนี่ยครับ ผมมีเป็น มีเป็นตับแบบนี้นะครับ ของ TZR VR TZM นี่ก็โอลิงฝาสูบนะครับ ผมก็จะมีเป็นตับแบบนี้เลย ครับ นี่พวกอะไรที่ยกเลิกการผลิตไปแล้ว อันนี้ก็ rare item อยู่หายาก ซีลจานไฟ ซีลฝาครอบจานไฟนะครับ บูมแรง หายากๆ สีแดงก็มี กางเกงใน TZR สามช่องเหมือนปี สองพัน ก็มีนะครับ นี้จะเป็น เอ่อ อกไก่ VR นะครับ อกไก่ VR แท้ใหม่นะครับ นี่นะครับ โลโก้มัน เฮ้ย แท้ใหม่นะครับ แท้ใหม่ ก็แฟริ่งพวกนั้นก็แท้ใหม่นะครับ นี่เหลืออยู่ตัวหนึ่ง เอ่อ บางคนตัวใน บางคนตัวในแท้ใหม่ครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานดูฝุ่นก็รู้แล้ว นี่ครับ นี่ดูตาราง ประมาณนี้ครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ อะไร ผมก็ขายของแท้เกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะผมได้ป้ายนี้มาจากยามาฮ่า แล้วก็ได้ปฏิทินอันนี้มาจากยามาฮ่า เบิกอย่างเดียวนะครับ